นี่อย่าลืมกด Subscribe ให้เขาด้วยนะ
สวัสดีค่ะ มาพบกับสาวันหยุดสุดฟิน วันนี้ก็ได้เวลาอีกแล้วที่สาจะมาแจกเป็นบัตรที่พักผ่อนหรือว่าที่งีบ จาก Power Nap Lounge ย่านสุขุมวิทนั่นเองค่ะ ที่นี่นะคะเขาก็มีบริการแบบครบครันมากๆ ภายในนะคะ มีบริการให้เรางีบได้นอน เวลาคนง่วงนอนอย่างเงี้ยไม่มีที่งีบใช่ไหมมาใช้บริการที่นี่ได้เลย ไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบเก้าอี้นวดค่ะ นวดตั้งแต่คอนะคะ ไหล่หลังลงมาถึงขานะคะ ให้ความผ่อนคลายมากๆเลย ถ้าใครนะคะไม่ชอบแบบเก้าอี้นวดเขาก็จะมีเป็นเปลค่ะ เหมือนเปลกล่อมเด็กนั่นเองนะคะ สามารถขึ้นไปนอนนะคะ แล้วก็แกว่งไปแกว่งมานะคะโอ้โหหลับสบายพร้อมแบบเปิดเพลงแล้วก็ปิดไฟให้เราด้วยนะคะ ถ้าใครหิวล่ะ ที่นี่เขาจะมีบริการทั้งอาหาร เครื่องดื่ม รวมไปถึงของหวานอีกด้วยนะคะ นอกจากนี้นะคะ บางคนอ่ะไม่ได้อยากมาพักผ่อนอย่างนี้ อยากจะมานั่งทำงานล่ะ อยากจะมานั่งชิลๆได้ไหม เขามีบริการโซนแบบให้นั่งชิลๆ สามารถเอาโน้ตบุ๊กมานั่งทำงานได้เลย มีที่ชาร์จแบตให้ด้วยนะ แล้วถ้าบางคนอีกล่ะ รู้สึกว่าเฮ้ยทำงานไปแล้วเหนียวตัว หรือตกเย็นปุ๊บจะไปเที่ยวต่อ แต่รู้สึกว่าเฮ้ยหน้าผมตัวไม่ได้เลยใช่ไหม มาใช้บริการที่นี่ได้อีกเช่นกันนะคะ เขาก็จะมีห้องบริการอาบน้ำแบบครบวงจรเลย เรียกได้ว่าออกมาแล้วสะบัดผมบริ้งแล้วสวยขึ้นมาเลยนะจ๊ะ สุดท้ายนะคะก็จะมีบริการเสริมอีกหนึ่งบริการนะคะ นั่นก็คือรับส่งที่สนามบินไม่ว่าจะเป็นดอนเมืองหรือสุวรรณภูมิ หากบางคนนะคะแบบว่าไปนั่งรอ ยังไม่ถึงคิวที่เราจะต้องขึ้นเครื่องเงี้ย นั่งแล้วเบื่อไม่รู้จะทำอะไรนะคะ ก็สามารถโทรกริ้งนะคะมาที่นี่เลยนะคะ ที่ Power Nap เนี่ยเขาก็จะมีบริการไปรับแล้วก็ไปส่งนะคะ คือใช้บริการเสร็จสรรพก็ไปส่งถึงที่ถึงเครื่องอะไรอย่างนี้เลย เรียกว่าสะดวกสบายมากๆเลยค่ะ ซึ่งบัตรนะคะที่สาจะมาแจกหน้าตาเป็นแบบนี้อ่ะให้ดูกันก่อนเห็นไหมคะ บัตรของเขาทำสีสวยเนาะอันนี้นะคะ เป็นบัตร ที่สามารถใช้นะคะ massage chair หรือเก้าอี้นวดได้ถึง 60 นาที หรือเป็นบริการ hammock เปนอนได้ถึง 120 นาทีนะคะ ให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ ซึ่งบัตรเนี้ยทั้งหมดอยู่ในมือสาเนี่ย จะมีอยู่ 10 ใบก็คือจะแจกทั้งหมด 5 รางวัล รางวัลละ 2 ใบก็คือแบบอย่างนี้นะคะ แจกเป็นคู่ไปเนาะจะได้ไปพักผ่อนกันชิลๆ2 คนอย่างนี้ ราคามูลค่า 580 บาทนะคะ เรียกได้ว่าไปพักผ่อนกันเป็นคู่สุดฟินกันไปเลยเนาะ หากใครอยากได้บัตรนี้ก็ไม่ยากเลยนะคะ เพียงทำตามกติกาดังนี้ 1. กดไลค์แฟนเพจ Facebook วันหยุดสุดฟิน พร้อมแชร์โพสต์นี้แล้วตั้งค่าเป็นสาธารณะ 2. กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งช่องวันหยุดสุดฟินทาง YouTube Channel 3. ตอบคำถามมาที่ใต้วิดีโอนี้นะคะ 4. แคปหน้าจอนะคะที่ทำตามกติกาครบถ้วนเลยรวมกันเป็น1ภาพ แล้วส่งมาที่ใต้โพสต์วิดีโอในแฟนเพจ Facebook วันหยุดสุดฟินค่ะ ซึ่งคำถามก็มีอยู่ว่าหากคุณได้มาที่ Power Nap Lounge คุณอยากจะใช้บริการอะไร พร้อมบอกเหตุผลค่ะ สามารถดูคำตอบแล้วก็คลิปย้อนหลังได้ที่วันหยุดสุดฟิน EP ที่ 165 นะคะ ร่วมสนุกได้แล้วกันตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันอาทิตย์ที่ 17 มีนาคม 2562 ประกาศรายชื่อผู้โชคดีในวันจันทร์ที่ 18 มีนาคม 2562 นี้เท่านั้นค่ะ ติดตามรายชื่อผู้โชคดีได้ทั้ง 2 ช่องทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแฟนเพจ Facebook วันหยุดสุดฟิน และทาง YouTube Channel วันนี้สาต้องขอตัวไปก่อนแล้ว แต่ก่อนจากกันอย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องวันหยุดสุดฟิน และก็กดกระดิ่งติดตามสาด้วย จะได้ไม่พลาดทิปเด็ดๆ ของกินอร่อยๆ และที่พักโดนใจ รวมถึง gift voucher ดีๆ แบบนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่พักร้านอาหารหรือว่าที่เที่ยวที่สาจะมีมาฝากอีกเรื่อยๆแน่นอนค่ะ ยังไงก็รีบมาร่วมสนุกกับสาเยอะๆนะคะ ของรางวัลดีๆแบบเนี้ยรอทุกๆคนอยู่ ยังไงก็ขอให้ทุกๆคนโชคดีค่ะ ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย